ฝนแถวบ้านป้าแป๋วนะคะ ฝนตกทุกวันเลยค่ะช่วงนี้ จะเข้าช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีแล้วนะคะ เร็วมากเลยค่ะ ปีปีหนึ่ง จะถึงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีอีกแล้ว ออกกำลังกายนิดหน่อยค่ะ อันนี้คือสวนลูกพลับนะคะ ยังสุกไม่เต็มที่เท่าไหร่ค่ะ ป้าแป๋วจองสวนนี้ไว้แล้วนะคะ ถ้าสุกเต็มที่นะคะ เดี๋ยวจะพามากินค่ะ ดกมากเลยค่ะ ปีนี้ลูกพลับสวนนี้ ดกจนต้นแบบเอ็นเลยค่ะ ดกมากจริงๆ เรามาทำลูกชิ้นเนื้อกินก๋วยเตี๋ยวกันค่ะ วันนี้ป้าแป๋วอยากกินก๋วยเตี๋ยว เลยทำลูกชิ้นเนื้อค่ะ เป็นอยากกินลูกชิ้นเนื้อด้วยแหละ ก็เลยมาทำลูกชิ้นเนื้อ น้ำซุปป้าแป๋วก็ง่ายๆค่ะ เอาของที่มีในตู้เย็นนะคะมาทำ ก็มีไชเท้านะคะ หอมหัวใหญ่กระเทียมพริกไทย เกลือรากผักชีนะคะ อันนี้ก็เป็นกระดูกไก่นะคะ ไม่มีกระดูกเนื้อนะคะ ถ้าใครมีกระดูกเนื้อเอามาใส่ก็จะอร่อยค่ะ แต่ไม่มีก็ไม่เป็นไรค่ะ เราก็เอามาดัดแปลงเอาเป็นน้ำซุปนะคะ ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนะคะ สักนิดนึง อันนี้เป็นหมูสไลด์นะคะป้าแป๋วเอามาเจียว เรามาเจียวใส่กระเทียมกินกับก๋วยเตี๋ยวอร่อยนะคะ กระเทียมใกล้จะสุกแล้วเราก็เอามาเจียวปนใส่กันไปเลยค่ะ เป็นหมูสไลด์ติดมันนะคะ เราก็เอามาเจียวให้กรอบๆนะคะ ก็เอามาเจียวใส่กระเทียมอีกทีนึง อร่อยนะคะป้าแป๋วขอแนะนำเลย ถ้าใครไม่มีหมูสามชั้นนะคะ สามารถดัดแปลงได้ กระเทียมเจียวเราก็โอเคแล้วค่ะ แค่กระเทียมเจียวนี้ก็อร่อยแล้วค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อป้าแป๋ววันนี้นะคะ เป็นเส้นหมี่ค่ะป้าแป๋วชอบกินเส้นหมี่ ก็จะมาปรุงกันค่ะ เครื่องปรุงก็มีผักชีต้นหอมน้ำตาลนะคะ น้ำส้มพริกป่น แล้วก็กระเทียมเจียว มาค่ะ กินกับป้าแป๋ว อิตาดากิมัส ใครชอบเผ็ดนะคะ ก็ใส่เผ็ดๆเข้าไปได้เลย เติมพริกหน่อย เผ็ดๆหน่อยค่ะ ป้าแป๋วอยากกินอะไรแบบแซ่บๆ มาค่ะ กินกับป้าแป๋ว โอ้ยชี โอเคไปแล้วค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ป้าแป๋วด้วยนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ